สวัสดีครับผมช่างเล็กดันโลนะครับ อันนี้ก็จะมา ให้ดูว่าวิธีตัดหลังวาล์วแบบบ้านๆใช้ ลูกหมูกับบอสตัวใหญ่ มาดูนะครับ ว่าตัดไปแล้วมันจะออกมาสวยเปล่า มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ปกติ แล้วเราก็ต้องไปชุบแข็งอีกทีนะครับ อันนี้ขั้นตอนแรก ทำร่องริมของเล็บวาล์ว ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เอาวาล์วตัวเก่า มาวัด ให้มันได้ขนาดกันนะครับ วิธีตัดก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ตัดเผื่อไป1 มิล มันจะออกมาแบบพอดีมาก เป๊ะเลยครับ พอดีเป๊ะเลย ก็ ชมไปเรื่อยๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำคลิป ครั้งแรกครับ มาแบ่งปันกัน พวกแบบงบน้อยๆ ไม่อยากไปลงกลึง ครับเราก็วัดให้มันได้ขนาด เราก็ขีด แล้วเราก็ตัดเผื่อไปหน่อยหนึ่ง สัก1 มิลประมาณนี้ตัดเผื่อไปครับ เผื่อตะเลิดปากกาเมจิขึ้นไปข้างบนหน่อยหนึ่ง อันนี้เซาะร่องเล็บวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ ตัดวาล์ว <coughs> ตัดวาล์วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็เหลือแต่ไปชุบแข็งเท่านั้นพอ เราก็ล็อกให้มันเรียบร้อยครับ ล็อกให้มันแน่น หาผ้ารองนะครับ อันนี้คลิป อันนี้มัน ตัดเสร็จวาล์ววิ่งกระจุยกระจายหายไปเลย หาอยู่ตั้งนานกว่าจะเจอ ก็มาดูนะครับ นี้ตัดหลังวาล์วให้เสร็จ ตัดหลังวาล์วให้ออกนะครับ แล้วก็กะระยะให้ดี แล้วก็ลงมือตัดได้เลย ค่อยๆครับ อันนี้ไม่ต้องรีบ ต้องใจเย็นๆ